และนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ สี่ ปีของบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด สำหรับ Jeep ประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้จำหน่ายทั้งหมดอย่างเป็นทางการเนี่ยทั้งหมด ห้า แห่ง นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งสตูดิโอที่พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าและผู้ที่สนใจรถ Jeep นะครับทั่วประเทศ สาขาสุขุมวิทนะครับและก็สาขาพระรามห้าราชพฤกษ์สาขาภูเก็ตสาขาสตูดิโอโชว์รูมที่สยามพารากอนนะครับโดยบริษัท Lion Automobile ประเทศไทยนะครับแล้วก็เรามีอีกหนึ่งสาขาที่ทางภาคตะวันออกนะครับนั่นก็คือสาขาพัทยาโดยบริษัท Stella Motor นะครับสาขานิมิตใหม่โดยบริษัท พี แอนด์ เอส Jeep และอีกหนึ่งโชว์รูมนะครับที่จะเปิดในช่วงไตรมาสที่สี่เป็นต้นไปนั่นก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับในงานนี้นะครับที่ประเทศไทยเรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำเสนอ Jeep Wrangler Rubicon รุ่น Monster Plus Edition นะครับซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของกระผมนะครับซึ่งถือว่าเป็นรถที่ มีความเป็น Exclusive นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสีใหม่นะครับก็คือสี Earl Grey นะครับ ที่ต่อยอดจากรุ่น Monster Edition เดิมที่เราค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับมาอย่างต่อเนื่อง โดยจุดเด่นของเจ้าตัว Monster Plus Edition เนี่ยจะมีการตกแต่งด้วย Jeep Performance Part นะครับที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งระดับ High End ของ Mopar นะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่ตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มความเป็น Craftsmanship ที่โดดเด่นและมีความดุดันมากยิ่งขึ้นพร้อมที่จะลุยไปทุกสถานการณ์ โดยอุปกรณ์ตกแต่งของรุ่น Monster Plus Edition เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง สองล้านบาทนะครับและนับเป็นมูลค่าการตกแต่งของรุ่น Special Version ที่มีราคาสูงที่สุดเท่าที่เราเคยทำขึ้นมา นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีรุ่น Special Edition อื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Journey Edition นะครับ ด้านหลังของกระผมก็คือเป็นรุ่น หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง Explorer Edition ซึ่งจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะขาย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Jeep Wrangler Rubicon สี่ประตูรุ่น Urban Edition แล้วก็จะมีตัว Gladiator อีกด้วยนะครับ สำหรับ Jeep ทุกคันนะครับภายในงานนี้เราจะมีการรับประกันสินค้านาน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงโปรแกรมการบำรุงรักษา Jeep Service Care สูงสุดนาน สาม ปีหรือ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบพรีเมียมนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน สาม ปีโดยไม่จำกัดระยะทาง สำหรับโปรโมชั่นพิเศษในงาน Big Motor Sale แห่งนี้นะครับ Jeep ทุกคันเนี่ยจะได้รับฟรีประกันภัยนาน หนึ่ง ปีและพร้อมข้อเสนอสิ่งต่างๆมากมายนะครับภายในงาน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้และขอเรียนเชิญท่านได้สัมผัสกับรถยนต์ Jeep ทุกรุ่นภายในบูธของเราได้ณบัดนี้ขอบพระคุณมากครับ